ก็วันนี้ก็ยังอยู่ที่มาลากาค่ะทุกคน อาหารเช้าที่โรงแรมของเราวันนี้ เลมอนก็ทานนี่เลยค่ะ ซีเรียลกับนมสดนะคะ แล้วก็แพนเค้กนะคะ แพนเค้กกับกาแฟร้อนๆหอมกรุ่นค่ะทุกคน แล้วก็ขนมปังทาแยมนะคะ วันนี้ก็อิ่มท้องแล้วนะคะ ตอนนี้ก็จะเดินทางนะคะ เดินทางต่อนะคะ วันนี้ก็มาเที่ยวที่แลนด์มาร์คจุดเดิมก่อนนะคะ เพราะว่าวันนี้ก็จะพาเพื่อนๆเดินเที่ยวไปด้วยกันก่อนนะคะ นี่ก็เป็นจุดถ่ายรูปค่ะทุกคน เป็นจุดสำหรับถ่ายรูปที่สวยงามที่นักท่องเที่ยวไม่พลาดที่จะมาถ่ายตรงนี้ เพราะว่ามีสีสันและก็รูปแบบที่แปลกตามากเลยค่ะ ก็ยังเดินเที่ยวอยู่นะคะ แต่วันนี้เราจะออกจากมะละกาแล้วนะคะทุกคน วันนี้จะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ปีนังต่อนะคะ วันนี้ก็จะออกจากมะละกาก่อนที่จะออกนะคะ ตอนเช้าหลังจากทานอาหารเรียบร้อยแล้วก็พามาเดินนะคะ มาเดิน ก็เรายังมีเวลานะคะ ก็ยังเดินเที่ยวกันต่อไปนะคะ ในมะละกา พาเพื่อนๆชมบรรยากาศไปอีกรอบหนึ่งนะคะเพื่อนๆ ก่อนที่เราจะเดินทางออกนะคะ เพราะว่าเราประทับใจมากเลยนะคะ ก็เลยยังอยากจะเดินเล่นเดินเที่ยวนะคะ แล้วก็หิวข้าวค่ะ หิวข้าวอีกแล้ว ก็มาที่เดิมเลยค่ะ เมนูก็แตกต่างนะคะ แต่อร่อยนะคะ อันนี้ก็คือไก่นะคะ เมนูไก่ แล้วก็นี่เลยค่ะ ข้าวรองด้วยใบตองกล้วย อร่อยอร่อยค่ะ แล้วก็นี่เลยค่ะ ไม่รู้เมนูอะไรบ้างนะคะ ไม่รู้จักชื่อนะคะ เขาก็จัดให้ค่ะ รองด้วยใบตองกล้วยค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ขนมเครปนะคะ หรือขนมเกรียบกุ้ง คล้ายๆขนมเกรียบกุ้งนะคะ กินอร่อยค่ะเพื่อนๆ <laughs> แล้วก็นั่งรถทัวร์กลับมาที่สนามบินกัวลาลัมเปอร์ค่ะทุกคน เพื่อที่จะขึ้นเครื่องไปที่ปีนังต่อค่ะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่มารับชมนะคะ ขอบคุณมากๆเลย ฝากกดติดตามนะคะ เป็นกำลังใจนะคะ กดไลค์ให้ด้วยนะคะเพื่อนๆ เราก็นั่งเครื่องต่อมาด้วยสายการบินแอร์เอเชียค่ะทุกคน เพื่อที่จะไปปีนังค่ะทุกคน ไปเที่ยวปีนังต่อนะคะ นี่ก็คือบรรยากาศบนท้องฟ้านะคะ วิวบนท้องฟ้า เลมอนก็ถ่ายคลิปยาวเลยค่ะเพื่อนๆ เลมอนก็เปิดโหมดเครื่องบินไว้นะคะ เปิดโหมด วันนี้ก็เป็นเช้าวันใหม่นะคะ เช้าวันใหม่ที่ปีนังค่ะเพื่อนๆ ก็ทานอาหารเช้าที่โรงแรมที่พักนะคะ ก็เมนูที่สั่งมานะคะ เขาก็มีออเดอร์ให้เราเลือกนะคะ อันนี้เลมอนสั่งแซลมอนนะคะ แล้วก็ขนมปังเนาะ จำไม่ได้ว่าชื่อเมนูอะไรนะคะ แต่ว่าอร่อยมากเลยค่ะ ขอบอก ด้านล่างก็จะมีปลาแซลมอนนะคะ แล้วก็จะเหมือนมีไข่นะคะข้างบน อร่อยอร่อยค่ะ แล้วก็กาแฟหอมกรุ่นค่ะ แล้วก็ของแฟนเลมอนก็จะกินขนมปังนะคะ ขนมปัง กับกาแฟร้อนๆ หอมกรุ่นเลยค่ะทุกคน ก็สั่งมาค่ะ ก็จำชื่อเมนูไม่ได้ เช้านี้พอเราเติมกำลังเสร็จแล้วก็ออกเดินทางท่องเที่ยวต่อนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ปีนังแล้วนะคะทุกคน ปีนังเลมอนก็จะมานั่งรถสามล้อนะคะ เที่ยวนะคะ คนขับรถเขาก็จะอธิบายให้เราฟังว่าเขาจะพาเราไปเที่ยวที่ไหน แล้วก็หยุดถ่ายรูปตรงไหนได้บ้างนะคะ แล้วก็ราคาเท่าไหร่นะคะ 1 ชั่วโมงราคาเท่าไหร่ 30 นาทีราคาเท่าไหร่นะคะเพื่อนๆ ก็คือ 1 ชั่วโมงก็ 80 ริงกิตนะคะ ครึ่งชั่วโมงก็ 40 ริงกิตนะคะ นั่นแหละค่ะเพื่อนๆ แล้วก็นั่งรถเที่ยวเลยค่ะ สามล้อเที่ยว ชมบรรยากาศโดยรอบนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นตรงบริเวณจุดที่นักท่องเที่ยวเขานั่งรถสามล้อเที่ยว เลมอนก็ไม่แน่ใจว่าเรียกว่าอะไร แต่จะอยู่แถวใกล้ๆ สตรีทอาร์ตนะคะ สตรีทอาร์ตค่ะทุกคน แล้วก็จะมีสถาปัตยกรรมที่แปลกตาสวยงามนะคะ เราก็อยู่ในจอร์จทาวน์นะคะ เขาเรียกว่าจอร์จทาวน์นะคะ ซึ่งเป็นเมืองหลวงของปีนังนะคะ ซึ่งก็ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกนะคะ โดยยูเนสโกนะคะ ซึ่งเมืองจอร์จทาวน์นะคะ หรือเมืองหลวงของปีนังนี้ก็จะสะท้อนกลิ่นอายของความเป็นวินเทจ ผ่านสตรีทอาร์ตเก๋ๆค่ะ ซึ่งเป็นสถาปัตยกรรมดั้งเดิมที่มีการอนุรักษ์ไว้นะคะ แล้วก็ที่ปีนังเราก็จะได้สัมผัสธรรมชาตินะคะ แต่ละจุดล้วนมีเสน่ห์เป็นของตัวเองนะคะ รับรองว่าไปแล้วก็จะประทับใจนะคะ แล้วถ้าใครที่กำลังที่จะวางแผนไปเที่ยวที่ปีนังอยู่นะคะ ก็อย่าลืมนะคะเช็คดูนะคะว่าจุดไหนที่น่าท่องเที่ยวนะคะ เราก็วางแผนนะคะ ไปเที่ยวได้เลยนะคะทุกคน เลมอนก็พานั่งรถสามล้อเที่ยวค่ะ บรรยากาศวินเทจวินเทจนะคะ บรรยากาศสวยงามชมสถาปัตยกรรมที่ปีนังกันค่ะทุกคน เลมอนก็ไม่ได้ไปเที่ยวทุกจุดนะคะ ในปีนังก็จะไปได้บางที่นะคะ เพราะว่ามาได้ไม่ได้มาหลายวันนะคะ แต่ก็พาเพื่อนๆรับชมบรรยากาศไปด้วย ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่มารับชมนะคะ และเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องของเลมอนด้วยนะคะ เลมอนก็ตัดต่อนะคะ ตัดต่อภาพในการทำคลิปนะคะ ซึ่งบางทีการตัดต่อก็อาจจะไม่ได้สมบูรณ์แบบนะคะ แต่ก็ทำด้วยความตั้งใจนะคะทุกคน ทำเองค่ะ แล้วก็เพื่อนๆก็นั่งสามล้อเนี่ยค่ะ ไปเที่ยวด้วยกันเลยนะคะ บรรยากาศนี่เลยค่ะ โดยรอบเมืองปีนังตอนนี้เป็นตอนกลางวันอากาศค่อนข้างจะร้อนนะคะ สถาปัตยกรรมสวยงามค่ะเพื่อนๆ เลมอนก็วางแผนมาเที่ยวนะคะ แต่ก็ไม่ได้แบบว่า ดูดีๆนะคะ ไม่ได้เช็คดูดีๆว่าสถานที่ตรงไหนแบบว่า คือว่าที่เราไปนะคะ เพราะว่าเราวางแผนมาเองนะคะ ไม่ได้ซื้อทัวร์มาเนาะ ถ้าเราซื้อทัวร์มา บริษัทเขาก็จะพาเราไปในจุดที่สวยงาม แล้วก็จุดที่แบบว่าสำคัญสำคัญที่แบบว่านักท่องเที่ยวนิยมไปกันนะคะ อันนี้เลมอนก็จะไปแบบชิลๆค่ะ ไปเรื่อยๆ ไปแบบในจุดที่แบบ คือบางทีไม่ได้วางแผนไว้แน่นอน ก็ไปแบบสไตล์แบบ adventure นะคะทุกคน ก็ชวนชวนเพื่อนๆมา adventure ไปด้วยกันนะคะ สวยงามค่ะ นี่เลยค่ะ เขาก็จะพาเรามาค่ะ ตอนนี้เลมอนบอกว่านั่งสามล้อครึ่งชั่วโมงนะคะ 30 เอ้ย 40 ริงกิตค่ะทุกคน 40 ริงกิตก็ถ้าเป็นเงินไทยก็บาท 1 ริงกิตก็ 8 บาทนะคะ 40 คูณ 8 ก็เป็นเท่าไหร่ ประมาณนั้นนะคะเพื่อนๆ <laughs> สวยงามค่ะทุกคน ก็ตอนกลางวันก็จะเงียบๆหน่อยนะคะ เพราะว่าแดดค่อนข้างจะร้อนเนาะ แต่ก็คือแบบถ้าเป็นจุดที่แบบจุดเที่ยวที่แบบว่านักท่องเที่ยวชอบไปก็จะมีนักท่องเที่ยวเยอะอยู่นะคะทุกคน ตอนนี้ก็ลงจากรถสามล้อแล้วนะคะ แล้วก็เดินเที่ยวนะคะ อันนี้ก็เป็นร้านกาแฟร้านคาเฟ่นะคะ สวยงามนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวก็จะพาเดินเที่ยวต่อไปนะคะทุกคน ก็เลมอนก็ถ้าหากการพูดต่างๆนะคะ ไม่เหมาะสมหรือผิดพลาดประการใด